สวัสดีครับ ร้อนจัดฝุ่นเยอะค่าไฟแพง เป็นปัญหาที่ทุกคนพบเจอ ทุกวันนี้เรารับมือด้วยการเปิดแอร์ ติดเครื่องฟอก ติดโซล่า จะดีกว่าไหม หากเรามี solution ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณอย่างเบ็ดเสร็จ ด้วยการส่งมอบคุณภาพอากาศที่ดีตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งประหยัดค่าไฟได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คืออาคารต้นแบบของเราครับ ที่พิสูจน์แล้วว่าคุณค่าดังกล่าวสามารถส่งมอบได้จริง อากาศภายในอาคารของเราครับ มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใกล้เคียงศูนย์ มีสารก่อมะเร็งหรือ วี โอ ซี ใกล้เคียงศูนย์ มีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในระดับต่ำ นั่นหมายความว่าอากาศภายในอาคารของเราสามารถถ่ายเทได้ดีอยู่ตลอดเวลา อากาศที่ดีต้องวัดผลได้ครับ ค่าไฟนะครับ โดยปกติค่าไฟที่แพงที่สุดในอาคารคือค่าแอร์ครับ อาคารของเรา ห้า ชั้นมีพื้นที่ที่ต้องติดแอร์ สามพัน ตารางเมตร โดยปกติต้องใช้แอร์ถึง สาม ล้าน บี ที ยู ครับ โซลูชันเราใช้เหลือ ห้าแสน บี ที ยู ประหยัดไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประหยัดค่าไฟไปได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ประหยัดพลังงานได้จริงต้องวัดผลได้ครับ แนวคิดในการที่จะลดการใช้พลังงานในอาคารก่อน ก่อนค่อยคิดเรื่องหาพลังงานทดแทน เราคิดว่าเป็นวิธีเดียวครับ ที่จะทำอาคาร Net Zero Energy Consumption ได้ ทำไมต้องเป็นเรานะครับ เราเป็นคนแรกใน Southeast Asia ที่ได้รับ Certificate จากสถาบัน Passive House ประเทศเยอรมนี สถาบัน Passive House เป็นมาตรฐานอาคารเขียวประหยัดพลังงานอันดับหนึ่งของโลกครับ และนี่คือเสียงตอบรับจากลูกค้าของเรานะครับ เราตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเรามีมูลค่า backlog มากกว่า สามร้อย ล้านบาทครับ เรามีบริษัทจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ให้ความไว้วางใจเราถึง สาม แห่งด้วยกันครับ เรามีอัตราการเจริญเติบโตของยอดรับรู้รายได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราการเติบโตนี้จะยังเราเชื่อมั่นว่าจะยังคงอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะโซลูชันเราตอบโจทย์ อี เอส จี ครับ ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของโลกเราทุกวันนี้ครับ สุดท้ายครับ ปัญหา climate change เป็นหน้าที่ของทุกคน จะเริ่มต้นด้วยการแก้ไขได้ ด้วยการลงมือทำเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ